หน้าที่แนะนำในการดูแลตนเองของผู้ป่วย หรือว่าถ้าผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยไม่สามารถดูแลตนเองได้ ก็อาจจะมีการแนะนำผู้ดูแลที่เป็นคนดูแลอย่างใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะคะ อย่างแรกเลยเมื่อกลับบ้านไปเนี่ยผู้ป่วยก็ควรจะต้องทานยาอย่างสม่ำเสมอตามที่แพทย์สั่งนะคะ ก็คือในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองทุกรายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการได้รับยาเป็นยาต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือด หรือว่ายาละลายลิ่มเลือดในทุกรายนะคะ ยาประเภทนี้เนี่ยผู้ป่วยเนี่ยไม่ควรจะหยุดทานยาเอง แล้วก็ควรทานยาอย่างสม่ำเสมอ ไม่ควรขาดขาดยานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าขาดยาประเภทนี้ไปเนี่ยก็มีโอกาสเกิดเป็นซ้ำได้สูงนะคะ แต่ว่าการทานยาประเภทนี้เนี่ยก็ควรจะระวังเรื่องอาการแทรกซ้อนของยาประเภทนี้ อาจจะมีอาการเลือดออกผิดปกติได้ง่าย อาจจะเป็นจุดจ้ำเลือดได้ง่ายนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้อาจจะพบได้นะคะ แล้วก็เรื่องการทานอาหารกลับไปเนี่ยก็ควรจะมีการควบคุมการรับประทานอาหาร อย่างเช่น อาหารที่มีไขมันสูง อาหารพวกผัดผัดทอดนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะกลับไปจะประกอบอาหาร จะประกอบอาหารเอง หรือว่าผู้ดูแลจะประกอบอาหารให้ผู้ป่วยทานเนี่ยถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ก็ไม่ควรจะผัดหรือทอด แต่ถ้าเกิดว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็อาจจะหลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันที่ทำจากสัตว์ เช่นพวกน้ำมันหมูมาเปลี่ยนเป็นใช้พวกน้ำมันจากพืช เช่น น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันรำข้าว หรือน้ำมันข้าวโพดแทนนะคะ แต่ถ้าสามารถเปลี่ยนได้เนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนจากการผัดทอดเป็นต้มหรือนึ่งแทน พวกนั้นก็จะทำให้ลดปริมาณไขมันในอาหารได้นะคะ แล้วก็ควรจะงดอาหารที่มีรสเค็มจัดนะคะ งดการใส่ผงชูรสเยอะๆ งดการรับประทานอาหารที่มีรสหวานจัดผลไม้ที่มีรสหวานจัด อย่างเช่นพวกทุเรียน องุ่น หรือว่าขนุนอะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อ แล้วก็งดการรับประทานอาหารที่มีส่วนผสมของกะทิ เพราะว่ากะทิเนี่ยมันจะมีไขมันสูง มันก็จะทำให้เกิด เอ่อ ไขมันในเลือดสูงได้นะคะ แล้วก็เวลากลับบ้านไปแล้วเนี่ย เอ่อ ผู้ป่วยทุกรายก็ต้องมีการมาตรวจตามนัดคุณหมอนะคะ ก็ไม่ควรจะขาดนัด ควรจะมาตรวจตามนัดอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าในการมาตรวจตามนัดแต่ละครั้งเนี่ย คุณหมอก็จะมีการประเมินอาการ แล้วก็มีการติดตามรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนการรักษาได้นะคะ เอ่อ แล้วก็กลับบ้านไป ถ้าเกิดว่า เอ่อ การฟื้นฟูสภาพร่างกายเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ กลับบ้านไปก็ควรจะมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองทุกรายเนี่ยก็จะมีการได้รับการสอนการทำกายภาพบำบัดนะคะ เพราะฉะนั้นกลับบ้านไปเนี่ยถ้าผู้ป่วยสามารถดูแลตัวเองได้ก็คือควรจะทำกายภาพบำบัดอย่างสม่ำเสมอ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ มีผู้ดูแล ผู้ดูแลก็คือควรจะต้องทำกายภาพบำบัดให้กับผู้ป่วยอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าการทำกายภาพบำบัดเนี่ยก็มีโอกาสทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถฟื้นฟูร่างกายกลับมาทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ในผู้ป่วยที่มีประวัติเกี่ยวกับการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือว่ามีการสูบบุหรี่เป็นประจำนะคะ เอ่อ กลับบ้านไปเนี่ยก็คือถ้าเลิกได้ก็ควรจะเลิกนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีแบบว่าสูบ สูบบุหรี่เป็นประจำหรือว่าดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เป็นประจำ ถ้าสมมติว่า เอ่อจะให้เลิกไปเลยเนี่ยก็คืออาจจะลำบากก็คือควรจะแบบค่อยๆลดปริมาณลงเรื่อยๆนะคะ